สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ประโยชน์ดีมีทุกวัน วันนี้ขอชวนทุกคนมาร่วมกันโปรแกรมจิตตอนเช้า ด้วยพลังคำพูดง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก ที่ช่วยปลุกจิตใต้สำนึก ให้เรารู้สึกมีค่า มั่นใจ และมั่งคั่ง เพราะสิ่งที่เราพูดจากตัวเองในตอนเช้า คือพลังที่เราจะพกไปทั้งวันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ แล้วไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ ลองพูดหรือฟังตามคำเหล่านี้ทุกเช้า เชื่อมั่นจากข้างใน และปล่อยให้คำพูดสร้างพลังให้ตัวคุณเอง ขอบคุณตัวเองที่ยังตื่นมาในเช้านี้ วันนี้เป็นวันที่ดีและจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนมีคุณค่าและสมควรได้รับสิ่งดีๆ ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง ความรัก และความสำเร็จ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันมี และเปิดรับสิ่งใหม่ในชีวิต ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังบวกและโอกาสดีๆ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองและอนาคตของฉันสดใส ฉันขอบคุณทุกความมั่งคั่งที่เข้ามา ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งในจิตใจและชีวิตจริง ทุกเช้า ถ้าเราเริ่มวันด้วยความรู้สึกดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะตั้งรับมันด้วยจิตใจที่แข็งแรง และถ้าเราพูดดีกับตัวเองบ่อยๆ สมองเราจะเชื่อ และพลังชีวิตจะทำงานตามนั้นจริงๆ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ประโยชน์ดีมีทุกวัน แล้วกลับมาฟังอีกทุกเช้านะคะ เพราะทุกคำที่คุณพูดกับตัวเอง มันคือเมล็ดที่คุณกำลังปลูกเพื่อความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งในจิตใจและชีวิตจริง